สวัสดีจ้าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนี่เป็นผลการออกรางวัลหวยฮานอยฮานอยพิเศษประจำวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบแปด รางวัลเลขสองตัวล่างเลขที่ออก หนึ่งห้าหนึ่งห้า รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก หนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งศูนย์ นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอยฮานอย พิเศษประจำวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ขอให้โชคดีไม่ใช่ถูกหวยฮานอยพิเศษได้รับเงินกันทุกคนนะจ๊ะฝากไว้ในเด้อจ้ะซับสไครบ์กดติดตามและเป็นกำลังใจขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง และมาพบกันใหม่ในผลการออกหวยฮานอยในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในฮานอยปกติ สำหรับครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า